มันมีช่องทางที่เรา passive ได้
คนจะเรียงแถวขึ้นมา เข้าศิวิไลค่ะ
สิ่งที่ผมคิดคือ1 ใน 5 ธุรกิจใหญ่อันดับโลกครับ
วันนี้ฉันคืออภิมหาเศรษฐีราณีเจี๊ยบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน Two Star Forum Meeting and Dinner งานที่ partner ระดับ Two Star and Up ได้เข้าร่วมประชุมกับบอร์ดบริหารของบริษัทศิวิไล Global FinTech G1 และในงานนี้จะมีการพูดถึง vision และเครื่องมือที่จะทำให้ศิวิไลก้าวไปสู่ 300 ล้านกันในปีนี้ค่ะ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันด้านในเลยค่ะ ไปเลยจ้า
งาน Two Star Forum Meeting Exclusive ของบริษัทศิวิไล Global FinTech ชีวันจำกัด จัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 2 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมา ณ ร้านอาหาร Waterside เกษตรนวมินทร์เริ่มต้นด้วยกิจกรรม Exclusive Meeting นำโดยดร.ยศวัฒน์ ฐานภัทรสิริ ประธานกรรมการบริหารและประธานผู้ก่อตั้ง กล่าวนำเข้าสู่เทคนิคเครื่องมือและวิธีการสร้างรายได้หลักล้านต่อเดือนแบบ Passive Income
ศิวิไลแนวคิดของผม ความตั้งใจของผมเหมือนเดิมทุกประการ คือการที่เราจะเชื่อมโยงทุกๆท่านนำพาไปนะครับ เชื่อมโยงและได้ประโยชน์จากการเชื่อมโยงนั้นนะครับ เอาบริการเอา service ที่ดีเข้ามาสร้าง ecosystem ที่แข็งแรง สาระสำคัญอยู่ที่ความมั่นคงนะครับ ถ้าทุกๆท่านอยู่ในแนวคิดแบบเดียวกัน เติบโตขึ้นไปด้วยกันศิวิไลก็พร้อมที่จะมีเครื่องมือให้กับท่านนะครับ เพื่อให้ท่านเป็น BI ที่สมบูรณ์ดีไหมครับนะครับ
ต่อด้วยดร.ภารุดารัตน์ เบญจจินดาพิสุทธิ์ที่ปรึกษาบริษัท กล่าวในหัวข้อเทคนิคการตลาดแบบมืออาชีพ
เวลาที่เราทำธุรกิจไม่รู้ว่าเราวัดแบบนี้ไหม อาจารย์จะวัดการทำงานของทีมด้วย KPI KPI คือการวัดมาตรฐานว่าสิ่งนี้ work หรือไม่ work ผ่านไหม โดยการใช้ตัวเลขเป็นตัวกำกับนะคะ เราไม่ใช้อารมณ์ เพราะการทำงานด้วยอารมณ์หรือความคิดว่าน่าจะดี มันไม่ใช่ professional อาจารย์จะชวนพวกเราทำ300,000 ล้านภายใน 3 ปี
และปิดท้ายด้วยการแบ่งปันความรู้สึกของตัวแทน Two Star and Up เพื่อการตอกย้ำการเป็นอันดับหนึ่งแอปช้อปปิ้งออนไลน์สัญชาติไทย
ค่ะแล้วหลังจากที่เรา meeting ในช่วงบ่ายกันเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องไม่พลาดกันในช่วงเย็นนะคะ กับการดินเนอร์อาหารสุดหรูรสเลิศแล้วก็รสชาติอร่อยนะคะ และแน่นอนค่ะแล้วว่าหลังจากที่เรารับประทานอาหารแล้ว ก็จะต้องมีบรรยากาศสนุกสนานกับคาราโอเกะนะคะ และบรรยากาศจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันรับรองสนุกอย่างแน่นอนค่ะ ไปเลยค่ะ
บรรยากาศค่ำคืนสุดพิเศษในการรับประทานอาหารค่ำและร้องเพลงร่วมกันของผู้บริหารและ Two Star and Up เต็มไปด้วยความสนุกสนานและรอยยิ้ม ซึ่งทำให้ partner เกิดความมั่นใจและได้แนวคิดนำไปใช้ในการทำงานได้อย่างชัดเจน เพื่อก้าวสู่เป้าหมาย 300 ล้าน บริษัทขอขอบคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติเข้าร่วมงานกิจกรรมสุดพิเศษ และค่ำคืนนี้จะกลายเป็นความทรงจำที่ดีของพวกเราครอบครัวศิวิไลแล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมครั้งถัดไปของศิวิไลนะคะ สวัสดีค่ะ